พวกคุณจะทำอะไรอ่ะ มีหน้าที่เรียนก็เรียนไป เรื่องอื่นพ่อจัดการเอง
มึงทำอะไรรถกูวะ อย่าด่วนตัดสินใจดิ ไม่มีอย่างนั้นเหรอ พบผม วันละสองสามชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองคุยกับเจ้านายให้ให้ช่วยลดหนี้ให้
ไม่มีทางหรอก
พวกคุณจะทำอะไรอ่ะ
คืนเงิน
ผมไม่มีอ่ะ ยังจะต้องส่งค่าเทอมลูกสาวอีก
ไม่มีอย่างนั้นเหรอ
อ่านี่ครับเงิน
คืนดีๆตั้งแต่แรกก็จบ ส่วนนี่ ค่าเทอมลูกสาวคุณ แล้วผมจะทยอยกลับมาเก็บอีกนะ ขอบคุณ ขอบนะ
เอ้าทำไมลูกไม่ไปเรียนน่ะ
พ่อหนูไม่อยากเรียนแล้ว
นี่แกพูดอะไรของแกเนี่ย
หนูอยากทำงานจะได้ช่วยพ่อคืนหนี้ไง
มีหน้าที่เรียนก็เรียนไป เรื่องอื่นพ่อจัดการเอง
เฮ้ย มึงทำอะไรรถกูวะ
นี่มันลูกสาวลุงช่างตัดผมนี่
ติดหนี้ก็ต้องคืนสิน้อง
พ่อฉันติดหนี้คุณเท่าไหร่ฉันจะใช้คืนให้เอง
นี่สัญญา
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ถึงกับตกใจเลยเหรอ ผมจะให้ดูอะไรนะ อีกไม่กี่วันอ่ะ ก็ถึงเวลาชำระละ แต่ถ้าเผื่อว่าคุณอ่ะ ยอมออกมาพบผม วันละสองสามชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองคุยกับเจ้านายให้ให้ช่วยลดหนี้ให้
ไม่มีทางหรอก
อย่าด่วนตัดสินใจดิ เดี๋ยวคุณลองคิดดูก่อนแล้วกัน
ก็ได้ ฉันตกลงก็ได้
โอเคงั้นพรุ่งนี้ผมจะนัดคุณอีกทีนึงนะ
ขอร้องช่วยลุงหน่อย
เรียบร้อยครับลุง
ขอบใจครับพ่อหนุ่ม
ต่อไปก็อย่าลืมกุญแจล่ะ
ครับผม
นี่คุณ หนีผมทำไมกรรมกร
ต่อไปฉันจะไม่มาเจอคุณอีก ส่วนเรื่องเงินอ่ะฉันจะหาใช้คืนให้เอง
เดี๋ยวก่อนฟังผมก่อน คุณกำลังเข้าใจผิดแล้วนะ
เรื่องของเราอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก
เดี๋ยวก่อน คืออย่างนี้นะลุงเมื่อกี้เขาลืมกุญแจไว้ในบ้าน เขาแค่ให้ผมมาช่วยเปิดประตูให้ ถ้าคุณไม่เชื่อ ไปถามเขาดูได้นะ
จริงเหรอ ฉันก็คิดว่า
จริง แล้วผมมีเรื่องจะบอกคุณด้วยนะ ผมมาลาออกจากงานที่ทำแล้วนะ ว่าจะหางานที่ดีกว่านี้ เราลองมาคบกันดูไหม
นี่คุณไม่ได้หลอกฉันใช่ไหม
ผมพูดจริงๆ
ก็ได้ งั้นคุณต้องพาฉันไปกินชาไข่มุกร้านเดิมนะ
ได้สิไป
อ้าวพ่อหนุ่มรอบนี้ลุงไม่มีตังค์คืนให้แล้วนะ
ลุงรอบนี้ผมไม่ได้มาทวงตังค์หรอกครับ
อ้าวแล้วมาทำไมอ่ะ
คือ
พ่อคะ เรากำลังคบกันอยู่ค่ะ
นี่แกสองคน
พ่อ พี่เขาอะช่วยเราใช้หนี้หมดแล้วนะ อีกอย่างเขาไม่ได้ทำงานแบบนั้นแล้วด้วย
ใช่ครับลุง ยังไงผมขอโอกาสได้ดูแลลูกสาวลุงนะครับ
อืมงั้นลุงแค่โอกาสแก สักครั้งก็ได้ แล้วอย่าทำให้ลูกสาวลุงต้องเสียใจล่ะ
ครับขอบคุณมากครับลุง